แซนลงได้ปะเอาให้ได้ สาย สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด Rank ซี เอ็ม นะจ๊ะ กับพี่โร Riptide นั่นเองนะครับ ผมอาจจะเป็นเพราะว่าผมพูดติดปากแล้วมั้งฮะ ผมจะพยายามลงคลิปให้ได้วันละสองคลิปนะครับ สิบโมงเช้ากับสองทุ่มนะครับ แล้วก็จะลงเป็นเซตเป็นเซตนะครับ สมมติว่าผมเล่นเซตสงกรานต์ก็จะลงเซตสงกรานต์ ใช้เสียง SmackDown หรือว่าอะไรก็ต่างๆที่เป็นเซตของเขานะครับ จนครบแล้วก็จะเปลี่ยนเซตไปเรื่อยๆนะครับ จนครบเซตทุกอย่างในเกม HON นะครับ ในระยะเวลาหกเดือนเนี้ยแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้สำเร็จหรือเปล่า เพราะมันมีบางตัวที่ผมก็ไม่ได้แตะไม่ได้เล่นเลยนะครับ โอเค
Welcome to New Earth, mother.
เจอต่อคือข้อเสียเวลาผม skill สองไปแล้วเขากดสามได้ไหม เกมนี้ผมเน้นเป็น skill หนึ่งไว้สแปมนะครับ น่าจะ auto ปะ ผมคิดว่าเขาน่าจะ auto skill ละเพราะว่า กา skill หนึ่งอะยังไงถ้าแบบไม่ได้กด auto อะยังไงก็กดไม่ทัน
Defend your buildings, damn it!
ถ้ามือไม่ไหวจริงอะนะ ตะกี้โซมาแก๊ง ผมจะไปตัดรุนล่างพอดีด้วยไง เจอเต่าอ่ะ
Defend your buildings, damn it!
อย่างน้อยผมก็กดเลนอยู่วะ
ศัตรูหายไป
เกมนี้ผมว่าจะทำ Hellfire นะครับ เจอเต่าอะ มามาละ ไม่รู้ว่าชิวมาปะ อ๋อเขาว้าไปบนไว้ โซในป่า หกแล้วด้วย โดนคำสาปวูดูอะ ผมคิดว่าผมน่าจะได้เต่านะ เหมือนหนึ่งอะมันแรงอยู่สามร้อยสามสิบ
Defend your buildings, damn it!
หลักๆจะเน้นเป็นหนึ่งสาม skill สองเดี๋ยวยังไม่ไม่เน้นมากนะครับทุกคน
I'm just getting started.
มันไม่มีกด กดสติกเกอร์แบบอีโมจิเหมือน LOL อะติดนิสัย
ศัตรูหายไป
ผมติดนิสัยจริงๆด้วยติดมาจาก L กดตัวที
Next.
คิวแบบต่อเนื่องอะเอา ดิ
You and I are gonna be real good.
สนใจอยากเป็นเหยื่อปะล่ะ ตัวเราจะโกงมากครับเวลาอยู่บนน้ำ ชาร์จปะวะ
Defend your buildings, damn it!
กลัวโดนชาร์จอะ
ระวัง
เขาจะมองไม่เห็นเรานะครับ ใน minimap ถ้ายืนอยู่บนน้ำอะ
Bow before me.
เอา ulti ไว้สักเวลแล้วกัน จังหวะวิ่งไล่ ก็คือ ulti มันจะทำให้ ฝนตกนะครับ ทีนี้เราจะได้เอฟเฟกต์ของ skill สาม ด้วยนะครับ บวกกับ damage จากค่า เอ จี ของเราของ ulti นะครับ เพื่อนเราก็ได้ด้วยมั้งโอเค
I'll be here all day, baby.
ไม่น่ารอดว่ะโดนสาบบูดู อะไรวะนี่มันจะเยอะแยะไปไหนวะน่ะ เมื่อกี้โดนสาบบูดูยังไงก็ตายอ่ะ <laughs> ไม่น่ารอดอ่ะ วอเนี่ย ผมคิวคนเดียวไปเก้าตัว
Hot streak.
จังหวะพุ่งมันมี damage นิดนึงเอาไว้ตัด blink นะทุกคนแต่มันเป็นเต่าอะ skill สามเขาน่าจะทันอยู่แล้วแหละ จังหวะพุ่งมันช้าไม่ได้แบบ เร็วขนาดนั้น
Defend your buildings, damn it!
แต่มันพุ่งขึ้นเนินได้นะเว้ย ไม่มีใครมา โซเข้ากลางปะ
You and I are gonna be real good friends.
ได้นะมาดิ
Mmm, mmm, tasty!
ตัวมันเป็นตัวที่ยืนกลางเก่งนะเอาจริงๆผมว่าถ้ากดน่าจะอยู่อะแต่มันเก่งเฉพาะกับตัวตีใกล้ครับ ไกลๆไม่ไหว
Wow, you're amazing!
โดนกด
Don't run away.
สวยปะ
In my sleep.
Defend your buildings, damn it! I'm just getting started. You and I are gonna be real good friends.
คอนตันก็อยากเล่นนะ
That's a good sign.
Next. Defend your buildings, damn it!
เมื่อกี้ โซชาร์จใช่ไหมแล้วผมหลบ ผมแบบไม่ได้กะว่าเขาจะชาร์จด้วยคือกะจะขึ้นไปตัดรูนบน หลบพ้นเฉย โอเคเดี๋ยวฝนมาครับ จัดได้นะ
Bow before me. Choo choo, mother.
Gotcha. I was built for aquatic duels.
I'll be here all day, baby. You and I are gonna be real good friends. Somebody stop me.
<laughs>
Hasty!
มันจะไปรอดได้ไงวะ สวิปเบดวอล์กวะ ไม่เอาเรื่องวะ ที่บ้านได้นะ
I will crush all invaders!
Defend your buildings, damn it!
ผมคิดว่าน่าจะเป็นแพนด้าเอ้ยแพนด้ายังไม่เกิดเนี่ยวะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ตัวอะไรสักตัวหนึ่งอ่ะน่าบูดูมั้ง
Still swimming.
ทำทำ บี เคบี
Defend your buildings, damn it!
ต่อแล้วผม เดี๋ยวแยกล่างก่อน
Through the waves.
Defend your buildings, the Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไม่รอแล้วจังหวะนี้ ถอยมาแล้วเพื่อนไม่น่ารอดว่ะ น่าจะดิสวอร์ดหมดไปแล้ว
Let's try this!
วอร์ดมันพื้นฐานง่ายๆเลยตรงนั้นอ่ะมันเป็นจุดปกติที่คนชอบวอร์ดมันทำให้ protection การมองเห็นมันมันเยอะสุดแล้วตรงนั้นอ่ะ มันกว้างอ่ะมุมมองมันกว้างดีตรงนั้นอ่ะ
Still swimming.
เห็นคนนั้นคนนี้เดิน
The Hellborn have destroyed a
มีทรายปะ
Through the waves.
Legion tower.
I was built for aquatic tools.
เสียดายวะไปละ
Still swimming.
ต้องมีแยกล่างครับไม่ไหว
Through the waves.
ลิงเยอะด้วยกันไหม มีคนฟาร์มตรงนี้วะ
Still swimming.
หมอนฟ้าไอ้หมอนส้มหมดละ
Gotcha.
ผมขึ้นไปสร้างบ่อน้ำก่อน
Gotcha. Yep.
อืมชาร์จอีกอะ
That's a good sign.
ผมคนเดียวฉีกอะสิบเจ็ด คิวเยอะฟาร์มสบายต้นเกมตบรัวๆเลย
Through the waves.
แซนทำ hyper ว่ะ ผมต้องแยกล่างนะ
Still swimming. Unacceptable.
แยกล่าง บี เค บี ฮะ แซนลงได้ปะ
You and I are gonna be
เอาให้ได้ สาย
Yep.
เมื่อกี้มันสตันรัวๆเลยเพราะว่า ตัวปลอม
You and I are gonna be
ของผม
You can trust me for the task
real good friends.
ที่แยกอ่ะมันชิ่งกันแบบฟรึบเลยเสียงดัง
ahead. Gotcha.
สนั่นหูมากดีนะไม่ได้ใส่หูฟัง ใส่หูฟังนี่หูแตก
I was built for aquatic tools.
Defend your buildings, damn it!
สวิปไม่ได้ทำข วานตีกระจาย แต่ก็นั่นแหละน่าจะฆ่ายากอยู่ดิ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มูไฟเบด
Gotcha.
ผมต้อง บี เค บี เวทเยอะ
Still swimming.
น่าจะดันลึกได้นะ
That's a good sign. I was built for aquatic tools.
ไม่ใช้ skill สองแล้วกันครับ สร้างแอ่งน้ำผมกลัวว่าผมจะโดนแล้วไม่มี
Sign.
skill นี่
Try this! Through the waves.
ต้องทำใบถ้าฆ่าเต่านะ
Through the waves. I will crush all invaders!
The Hellborn have destroyed a Legion Tower. Choo choo, mother. The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
Unacceptable.
อืมพอหมด skill สองอะ
That's a good sign.
กลับมาเป็นร่างแรกแล้วตีเบาอะเห็นไหมตีช้าด้วย ก็ skill สามมันจะได้ได้ damage ได้ agi แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เดินผ่าน unit อะไรประมาณนั้น มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ Riptide ไม่น่ารอดปะการเลดสายคีด้วย พระเจ้า มันจะได้ตีไหมนะ
Gotcha.
เอาละ เฉยแล้วจ้ะ ผมมีแค่ฟาร์มกับฟาร์มแล้วหลังๆมานี่ แซนทำไรวะนะฮาคอนเสกเหรอ ผมเดาว่าน่าจะเป็นเสกปะ
You can trust me for the task ahead.
เมื่อกี้เกือบตายนะแซนเก็บงานหน่อย
บินเผามันเลยสู
แซนเสกว่ะ ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลย ต้นเกมเต่าเขาบ้าจี้มาบวกไปหน่อย
Still swimming. Through the
ผมว่า Riptide เป็นตัวหนึ่งที่ตีเร็วมากนะ แต่เอาเข้าจริงก็คงไม่สู้ mage อะ <laughs> ผมเชียร์ mage อยู่ดีว่าถ้าของเท่าๆกันอะแต่ถ้า Riptide กดทั้ง ulti แล้วยืนบนน้ำนี่ว่าไปอย่าง
Still swimming.
อาจจะเร็วกว่า
That's a good sign.
ต้นเกมบูดูเขาพิมพ์อะไรไม่รู้
Gotcha.
สีสันเกมอะถ้าไม่ลามปามถึงบุพการีหรือว่าอะไรเงี้ยผมโอเคนะ มัน toxic อยู่แล้วล่ะมีทุกเกม ต้องดูขอบเขตด้วย ในเกมกับชีวิตจริงไม่เหมือนกัน โอเควางตรงนี้หมด ซื้อมาใหม่ ใครมันว้าอย่างนั้นวะนะ
Gotcha.
กำลังไปช่วยแล้ว
That's a good sign.
ฝนตกแล้ว
I'm just getting started.
จอยเอพอดี ไม่คิดว่าจะเดินมา ตรงนั้นนี่
Choo choo, mother.
เออเดินมาพอดีว่ะ
ระวัง
ตัดไปแล้ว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  เอาบ้านดีกว่า สามห้า
Gotcha.
ผมโดนคอว่ะ
You and I are gonna be real.
โดนคออะไรวะโดนอันติแพนด้าเออคอนั่นแอค อันนี้นะเว้ยเต่ามานะ ผมว่าเดี๋ยวผมเน้นเอจีเยอะๆดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ตีแรง skill ulti เราเวลากดอ่ะมันเห็นไหม ทั้งแผนที่จะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำนะครับทุกคน แล้วก็มันจะได้รับค่า เอ จี ตามเปอร์เซ็นต์ของเรามั้งสามสิบห้า
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
Smackdown.
ได้ damage ด้วยได้ค่า เอ จี ด้วย กรงแต่เมื่อกี้ผมยังไงก็ไม่รอดนะ มีปล่อยให้ด้วย ดีไว้ฮะ
Gotcha. I was built for aquatic duel.
You and I are gonna be real good friends.
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไปไหนแล้ววะช่างมันมาบ้านดีกว่า
Regeneration.
That's a good sign. Gotcha.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แซน เซก จบเลย
Through the waves, I will crush all invaders!
ผมทำ hyper แล้วกันผมรู้สึกว่าผมตีช้าช้าโอเคเดี๋ยวผมไป พลังโจมตีบวกหกสิบ เอจิก็เพิ่มอีก
Invisibility.
เฮ้ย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 คออะไรวะนะ
Serial killer. Nemesis.
I'm just getting started.
ตบให้ด้วย ตบให้ด้วย
Bring harmony. Witness the might of the sea!
มาดิ
Next. Tasty!
ติดนิสัยกดตัวทีแล้วส่งอีโมจิ L เฮ้ย ว่าจริงนะ เมื่อกี้ผมกดตัวทีอีกแล้วจะกดยกนิ้วโป้ง ไม่ไหวไม่ไหว ถ้ามันมีอย่างนั้นนะผมว่าแม่งเกรียนเว้ย เออ ถูกใจ ยกนิ้วโป้ง
Gotcha.
กดไลค์มีแต่ SmackDown แต่ว่าไม่ค่อยได้กดเท่าไหร่ SmackDown
Still swimming. I was built for aquatic tools. That's a good sign.
บี เค บี ผมไม่มีอ่ะไม่เป็นไรได้ได้บนอยู่ ไปละที่บ้าน เจอกัน อันนี้ผมจะทำสามสี damage แค่นี้ก็สามร้อยแล้ว ถ้าออกวินโบเกนจูจะขนาดไหนวะเนี่ย บนจะแตกแล้วอ๋อจบเป็นดีกว่าสามสิบนาที จบได้แล้ว
That's a good sign. That ability is not ready.
Bow before me. I'll be here all day, baby. Mm, mm, tasty.
ส่วนตัวล่อ ผมไม่ผมไม่สนับสนุนอะไรอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งตรงข้ามนะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อย่าทำตัวอย่างนี้เลยเนาะ เกมมันก็จะปิดอยู่แล้ว เคยกลัวไหมล่ะมาดิ
Somebody stop me. You and I are gonna be real good friends.
Choo choo, mother. No one is going to save you.
A Legion barracks has been destroyed. A Legion barracks has been destroyed.
อย่าทำตัวงั้นเลยนะครับมันมันมันไม่น่ารักอ่ะ
That's a good sign.
แต่ถ้า
Through the waves.
ผู้เล่นส่วนใหญ่ย้ายไปดอต้านะครับผมบอกเลย HON แม่ง soft มาก
That's a good sign.
ดอต้าหนักกว่านี้เยอะ ขนาด
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เขา ไอ้นี่นะเว้ยเอ่อ มันเป็นพวก เสียงพวกอะไรเงี้ยแบบเยาะเย้ยอะไรเงี้ยมันเป็น toxic แบบถูกกฎหมายในเกมเขาทำระบบมาให้อย่างนั้น
A Legion barracks has been destroyed.
แต่มันก็ยังมีประเภทพวกหัวร้อนนะ
A Legion barracks has been destroyed.
หัวร้อนสุดคือให้ทิปอ่ะเออ อันนั้นหัวร้อนจริง ต่อนนี้ได้
I bet you're starting to like it. Here comes the concede boat. You and I are gonna be real good friends. The Hellborn have destroyed a Legion tower. We all saw this coming.
I make this.
Look easy.
กระตุกจิตกระชากใจมันออกไปดิ
The Hellborn have destroyed a Legion tower. A Legion barracks has been destroyed. A Legion barracks has been destroyed.
Through the waves. Let's try this.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
จบครับไม่เล่นแล้วไม่ เล่นแล้ว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ล่างคูดาว อ้าวขอวืด ขอวืดไม่ใช่คอเกียรตินะครับผม
Well, we all saw this coming. You and I are gonna be real good friends.
Nemesis.
Well, we all saw this coming. You and I are gonna be real good friends.
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ Riptide นะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วก็อย่า แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับขอตัวลาไปจ้า